สวัสดีครับ ผมเบลจากบริษัท Theera Music นะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีแล้วก็ขั้นตอนการ split นะครับผมของ XPS สามสิบ นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ การ split คืออะไร การ split คือการแบ่งคีย์บอร์ดเป็น สอง โซนนะครับผม โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่าโซนซ้ายเป็นเสียงอะไรและโซนขวาเป็นเสียงอะไรนะครับผม ปุ่ม split เนี่ยจะอยู่ที่ มุมบนซ้ายมือนะครับ ชุดปุ่มตรงนี้นะครับผมแถวบนสุดนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Split นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟที่ปุ่ม Split ติดนะครับ แล้วก็ไฟที่ Perform ติดด้วย หมายความว่าการ Split เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ Perform เช่นกันนะครับผม แต่ว่าปุ่ม Split จะเป็นปุ่มที่ทำให้เราเข้าถึงการแบ่งโซนได้ง่ายขึ้นนะครับผม เมื่อกดปุ่ม Split แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอก็คือจะมี สอง ส่วนนะครับผมให้เราเลือกเสียงใส่ลงไปนะครับ โดยที่เราสามารถเลือกได้จากตรงนี้เลยนะครับผม เสียงแรกผมอยากจะให้เป็นเบสนะครับ ผมก็เลือกที่กีตาร์เบสนะครับผม เราสามารถกด Enter เพื่อเข้ามาเลือกเสียงแบบละเอียดได้นะครับผม จากนั้นนะครับ เสียงขวานะครับ ผมอยากให้เป็นเสียง Electric Piano นะครับ โอเค โอเคครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเดินเบสถึงตัว D Dog นะครับ ณ ที่นี้เนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยมันกำหนดให้เบสนะครับ หรือว่า part ของมือซ้ายเนี่ยสิ้นสุดที่ตัว B นะครับ แล้วเริ่มต้น part ที่สองที่ตัว ซี สี่ นะครับ เราสามารถเลือกจุด Split Point ได้จากตรงนี้นะครับ ด้านล่าง เมื่อผมเพิ่มเป็น C sharp หมายความว่าเสียงของ part ฝั่งขวาจะเริ่มต้นที่ C sharp สี่ นั่นเองนะครับผม มันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ split ณ จุดใดจุดหนึ่งที่เราไม่อยากมาหมุนหรือว่านับเลขอย่างนี้นะครับผม มันมีคีย์ลัดอยู่ ซึ่งก็คือการกด split ค้างไว้ แล้วก็กดคีย์นั้นได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเดินเบสไปได้ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อเราทำการ split เสร็จแล้ว แล้วเราชอบ part ทั้งสอง part นี้นะครับผมเล่นด้วยกัน เราก็สามารถเซฟไว้ได้นะครับ ในส่วนของ Perform ครับผม กด write นะครับผม จะเป็นการ performance write นะครับ จากนั้นก็ให้เปลี่ยนชื่อนะครับผม โอเคครับ ผมตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับผม ในที่นี้ผมตั้งว่า Bass and Piano นะครับ กด Enter จากนั้นก็เลือก User ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นจุดลงเซฟได้เลยนะครับผม โอเคครับ ทีนี้เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ในที่นี้ถ้าหากว่าผมอยากจะ ใช้ฝั่งซ้ายเป็นเสียงเปียโน ส่วนฝั่งขวาเป็นเสียง synth lead นะครับผม ผมจะทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นตอนนี้เรา standby อยู่ที่ user ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมเลื่อนเป็น user ศูนย์ศูนย์สอง ได้ทันทีนะครับผม จากนั้นกด split แล้วก็เลือกให้ฝั่งซ้ายนะครับเป็นเปียโนนะครับ ซึ่งเป็นอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยให้เป็น synth lead แบบนุ่มๆนะครับ ผมจะเลือกเป็น Alpha Split แล้วกันนะครับผม อ่า ทีนี้นะครับ เราก็ได้เสียงเปียโนนะครับ ที่เล่นถึงโน้ตตัวนี้นะครับผม แล้วก็ Alpha Lead นะครับ ทีนี้เราสามารถจะ balance ความดังได้นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะให้เสียง Solid นะครับผมเบากว่านี้นะครับ ให้เลื่อน fader ของ Upper นะครับ อ่า ฝั่งขวาคือ Upper นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายคือ Lower นั่นเองนะครับผม สองอันนี้จะเอาไว้ใช้ balance เสียงในโหมดของ Split และ Dual นะครับ อ่า ผมอยากจะให้ Solid เล่นถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Split โอเคครับผม ทีนี้ปัญหาต่อมาที่ อ่า ที่ผมเจอก็คือเสียงเปียโนนะครับ โทนมันต่ำเกินไปนะครับ ผมอยากจะได้เสียงที่เป็น octave ที่สูงกว่านี้หนึ่ง octave นะครับผม ให้เรากดที่เมนูนะครับ จากนั้นกด Edit นะครับผม Performance Edit นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เราจะเจอ อ่า หน้าตาของการ Edit อ่า ของ Perform แบบเต็มรูปแบบ แต่ว่าในการ Split เราจะใช้แค่ สอง part แรกก็คือ Part Upper นะครับผม แล้วก็ Part Lower ซึ่งก็คือ Part หนึ่ง และ Part สอง นะครับ จากนั้นให้มาที่ อ่า ให้มาที่คอลัมน์ที่เกี่ยวกับ Pitch นะครับผม จากนั้นเนี่ย ให้เลื่อน Octave ของฝั่ง Lower ซึ่งก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับ ขึ้นเป็นหนึ่ง Octave นะครับผม อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่า Synth Lead อยากจะให้ต่ำลงด้วยหนึ่ง Octave ก็ไปที่ Upper แล้วก็กดลบหนึ่งนะครับ อ่า โอเคครับผม ทีนี้เมื่อได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว เราก็ทำการเซฟ โดยการกด Write ครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อได้เลยครับผม โอเคครับ ผมจะตั้งชื่อมันว่า My Perform แล้วกันนะครับผม จากนั้นกด Enter แล้วก็เซฟลงใน user ศูนย์ศูนย์สอง perform ได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามี user สอง user นะครับผม ซึ่งก็คือ user ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่เป็น bass และ piano electric piano นะครับ แล้วก็ user สอง ที่เป็น piano แล้วก็ synth lead เราสามารถเซฟไว้ใน favorite ได้นะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้เซฟ favorite เบอร์ ศูนย์ ไว้เป็นเสียงที่ผมแต่งเองขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะเซฟ perform ไว้ที่เบอร์ หนึ่ง นะครับผม และ perform ศูนย์ศูนย์สอง ไว้ที่เบอร์ สอง นะครับ ทีนี้เมื่อเราเรียกใช้นะครับผม อ่า ใช้ได้ทั้ง Pad แล้วก็ Perform เลยนะครับ ในส่วนของ Favorite สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ในหมวดของ Split หรือการแบ่งเสียงนะครับผม สำหรับคลิปหน้าผมจะมาสอนเทคนิคการใช้ Dual นะครับ หรือก็คือการผสมเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจ XPS สามสิบ ก็สามารถเข้ามาลองได้ที่บริษัท Theera Music สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ